สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Lovely BB Lover กันอีกครั้งนะคะ วันนี้ บี บี ก็จะมาอัปเดตข่าวสารของน้องๆวง INTO one เหมือนเช่นเดิมค่ะ และเรื่องแรกที่ บี บี จะมาอัปเดตในวันนี้ก็คือ รายการ The Treasure นะคะ ที่น้องๆวง INTO one ไปร่วมงาน น้องๆนะคะจะขึ้นแสดง stage อาทิตย์หน้านะคะทุกคน แฟนๆสามารถไปดูได้ทาง เอ็ม จี ที วี หรือ Mango ที วี นะคะได้ ซึ่งเรานะคะคิดว่าน้องๆอาจจะไปโชว์ stage เฉยๆนะคะ ไม่ได้ไปแข่งขัน เพราะรายการนี้เป็นรายการแข่งขันร้องเพลงนะคะ แล้วน้องๆก็ไปแค่เทปเดียวเนาะ ก็น่าจะไปโชว์เฉยๆนะคะ แต่ว่าจะไปร่วมงานไปโชว์ stage เฉยๆ หรือมี stage พิเศษอะไร เราก็รอดูพร้อมกันอาทิตย์หน้าได้เลยค่ะ แล้วรูปที่ปล่อยออกมาก็คือดูดีมากทุกคนราชนิกูลนะคะ ชุดน้องๆคือดี ดูแพง ดูคุณชายเนาะ น้อง Liuyu นะคะ น่ารักมาก ชอบความชุดเข้ารูป น้องเป็นผู้ชายตัวเล็ก แล้วพอใส่อะไรแบบนี้น่ารักเนาะ ดูกระชับ ดูเหมาะกับตัวมากเลยอะ ดูเป็นเด็กซนๆ มีเสน่ห์นะคะ เราชอบมาก น้อง Santa เรานะคะชอบชุดน้อง Santa มาก มันคือชุดของน้อง Santa เลยอะ น้องใส่ชุดแนวนี้แล้วดูดีมาก แล้วก็เป็นชุดแนวที่น้องชอบใส่ด้วย แต่มันเป็นสีน้ำเงินเนาะ แล้วข้างในเป็นสีส้ม ก็คือทำให้ดูสดใสไปอีกนะคะ ลุคนี้ดูสดใสแล้วก็ดูแพงมาก ส่วนน้องริกินะคะ มาแบบเรียบแต่เท่ค่ะทุกคน ชุดสีโทนนี้ทำให้น้องดูเป็นคุณชายแนวสุขุมอะ ไม่ต้องทำอะไรมากนะคะ นั่งนิ่งๆก็หล่อ แต่พอยิ้มก็คืออีแม่ตายแน่ๆนะคะ แพ้รอยยิ้มน้องเนาะ อืม ส่วนน้อง Mika นะคะ แบบโห อยากจะบอกว่าชุดนี้ทำให้น้องขายาวมาก ดูไฮโซ ดูแพง เสื้อสีขาวอะ จะมีความเอวลอย แล้วกางเกงก็คือเอวสูงคือดีทุกคน เหมาะกับน้อง Mika มาก ขายาวมากแม่ หล่อนะคะ ชอบอีแม่ปลื้ม ส่วนน้องนายนะคะ ก็เหมือนคุณชายเลยทุกคน เหมือนเจ้าชายแบบหล่อมาก เหมือนคุณชายที่กำลังจะไปงานเลี้ยงอะทุกคน มีความสวมสูท สวมเนคไทที่เข้ากัน ติดเข็มกลัดไปอีกนะคะทุกคน คือดีชอบ อยากให้น้องใส่อะไรแบบนี้ทุกๆวันน่ะ ใส่แบบนี้บ่อยๆเลยอีแม่ปลื้มนะคะ ส่วนน้อง Linmo คือน้องไม่ได้ไปนะคะทุกคน คือแอบเสียดายเนาะ น้องคงติดภารกิจนะคะ ต่อไปนะคะ น้อง Boyuan น้องก็มาแบบลุคคนรวยเลยทุกคน แบดบอยนิดๆนะคะ หล่อหล่อรวยๆนะคะ คือดี ชอบความดูป่าของน้องมากเลยอะ ป่าที่ชอบเปย์อะทุกคน แบบนั้นเลย ฟีลลิ่งแบบนั้นเลย คือคนรวยอะเนาะ แบบ อืม ชอบนะคะ ส่วนน้อง Jiayuan ก็แอบมีความคาวบอยเล็กๆเนาะ แบบมีความเสื้อสีน้ำตาล ลายแบบตารางอะไรอย่างเงี้ย แต่แบบเป็นคาวบอยผู้ดีอะทุกคน แบบลูกของเจ้าของสนามม้าอะไรอย่างเงี้ยทุกคน หล่อมากนะคะ ส่วนน้อง Patrick โอ้โห น้อง Patrick กับชุดโทนสีนี้ แล้วก็ใส่แว่นตาอีกต่างหากนะคะ คือดีงามหล่อน่ารัก แล้วเราอ่ะเห็นน้องเป็นแฮร์รี่ Patrick อีกแล้วนะคะทุกคน ชุดโทนสีนี้คืออย่างอื่นไม่ได้เลยอ่ะ นอกจากชุดบ้านกริฟฟินดอร์เนาะเวอร์ชันของน้อง Patrick เพียงผู้เดียวนะคะทุกคน ส่วนน้องเคิร์กก็คือคุณชายในคฤหาสน์นะคะ หล่อผู้ดี สูทสีนี้ก็คือดี แล้วน้องสูงด้วยไง ดูดีมาก ถึงสูทมันจะดูโคร่งๆเนาะ ดูหลวมๆ แต่มันก็เป็นแฟชั่นของน้อง เป็นสไตล์ของน้อง น้องชอบใส่อะไรแบบนี้เนาะ ยิ่งทำให้น้องดูดีอ่ะ ใจอีแม่ละลายไปตามๆกันเลยค่ะ หล่อมากแม่ ส่วนน้อง AK นะคะ คนสุดท้ายดูไฮโซมาก ด้วยความที่เสื้อเป็นสีขาว คือทั้งข้างนอกข้างในเลยดูสะอาดตามาก ตัดกับเนคไทที่เป็นสีน้ำเงินดูไฮโซทุกคน ดูลุคที่แบบดูน้อยแต่มากอ่ะ เออ เหมาะ เหมาะสุดๆนะคะ เอาเป็นว่านะคะ แม่ๆก็อย่าลืมไปดูรายการ The Treasure กันได้นะคะ รายการนี้จะมาทุกวันศุกร์นะคะ เวลาหนึ่งทุ่มตรง แม่ๆก็ไปดูกันได้เนาะ น้องจะมาอาทิตย์หน้า หรือว่ารอรายการออกแล้วก็ไปดูแบบซับไทยย้อนหลังกันได้นะคะ ส่วนเรื่องที่สองที่เราจะมาพูดถึงในวันนี้ก็คือ น้อง Rikimaru นะคะ ได้ร่วมงานกับแบรนด์อลิเช่ค่ะทุกคน แต่ว่าแบรนด์นะคะ ตอนแรกปล่อยออกมาก็คือยังไม่ได้เปิดเผยแบรนด์นะคะ ว่าใครนะคะที่ได้ร่วมงานกับทางแบรนด์ แต่ก็มีคลิปออกมานะคะ แล้วก็พร้อมกับแคปชั่นที่ว่า เขาเป็นคิงแห่งเวที ผู้มีเสน่ห์ เขาเป็นนักออกแบบท่าเต้นที่มีความสามารถ ตราบใดที่เขายืนอยู่บนเวที ก็สามารถเปล่งประกายต่อสายตาทุกคน ambassador ของเอลิเซ่คือใครกัน อ่า แฟนๆ ก็รู้แล้วนะคะว่าคือน้อง Rikimaru นะคะ ก็ยินดีกับน้อง Rikimaru ด้วยนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ รูปน้องก็ถูกปล่อยออกมาเพิ่มเติมแล้วนะคะ ก็ประกาศอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ น่ารักมาก น้องริกิกับแบรนด์นี้ก็คือดีงามดูเหมาะมากนะคะ แม่ๆก็ไปเปย์กันได้นะ แบรนด์ดี พรีเซนเตอร์ดีเลิศค่ะ แล้วยังไม่หมดนะคะ น้องนะคะ ก็จะมีไลฟ์กับทางแบรนด์นะคะ ในวันที่ สิบแปด กรกฎาคมนี้ตอน สองทุ่มไทยนะคะ บนแอปเถาเป่านะคะ ก็แม่ๆน้องริกิก็เตรียมรอดูไลฟ์ของน้องได้เลยค่ะ ส่วนเรื่องที่สามที่เราจะมาพูดถึงในวันนี้นะคะ ก็คือวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมนี้นะคะ เป็นวันคล้ายวันเกิดของน้องนายนะคะ และก็จะมีถ่ายทอดสดวันเกิดของน้องกับทางเทนเซ็นด้วย น้องจะมาไลฟ์ในวันเกิดนะคะ ตอนหนึ่งทุ่มไทยนะคะทุกคน แม่ๆน้องนายก็เตรียมไป Happy Birthday น้องกันได้เลยค่ะ ไปร่วม Happy Birthday กับน้องกันเยอะๆนะคะทุกคน และเรื่องสุดท้ายที่จะพูดถึงในวันนี้นะคะ ก็คือเราก็จะมาเมาส์รูปแล้วก็คลิปของน้องๆที่น้องๆอัพลงโซเชียลกันเหมือนเดิมค่ะ ก็หยิบมาพอกรุบกริบเนาะ น้อง Patrick น้อง Santa น้อง Mika น้อง Boyuan นะคะ ก็มาอัพรูปในห้องซ้อมกันบอกว่า ซ้อมเสร็จแล้วนะครับ วันนี้กลับบ้านนอนฝันดีครับนะคะ ก็คือมาอัปเดตชีวิตประจำวันให้เราดูกันเรื่อยๆนะคะ ชอบอีแม่ชอบมากนะคะ ส่วนน้องเคอก็มีมาอัพรูปบอกว่า เดินไปซื้อลูกอมครับงี้คือแบบลูก หนูจะไปซื้อลูกอมเหรอ อะไรยังไงน่าสงสัย มีใครไปด้วยไหมนะ ส่วนน้อง Patrick นะคะ ก็มีความแอบถ่ายคลิปพี่เคอลง ไอ จี Story จ้า น่ารักมากแม่ แล้วพี่เคอก็คือเขินเลย หัวเราะเลย อะไรกันนะมุ้งมิ้ง งุ้งงิ้งกันเนาะสองคนนี้ มันอยู่กันสองคนตลอดเวลานะคะ ส่วนน้อง Linmo นะคะ ก็มาอัพรูปถ่ายแบบและแคปชั่นว่าท่าโพสของนายแบบมืออาชีพทั้งดูดีแล้วก็มีระดับนี้ น้อง Linmo ก็คือน้อง Linmo ค่ะสดใสเนาะ เป็นคนที่ทำอะไรก็ดูน่ารักสดใสไปหมดนะคะ ส่วนน้อง Nine นะคะ ก็มาอัพรูปแฟชั่นชุดสีดำงี้ คือหล่อไม่ไหวนะคะ น้องคงชอบใส่แฟชั่นชุดดำเนาะ ก็คือใส่แล้วเท่เนาะ ส่วนน้อง Liuyu นะคะ ก็มาอัพรูปบอกว่าถ่ายรูปทุกวันดีขึ้นทุกวันครับ ก็จริง คืออีแม่ไม่เถียงเลย น้องถ่ายรูปทุกวัน แม่ๆก็เซฟรูปทุกวันค่ะลูก น้องน่ารักมาก หล่อขึ้นทุกวัน น่ารักขึ้นทุกวันจริงๆค่ะ แล้วก็น้อง Jiayuan นะคะ ก็มาอัพคลิปเต้นเพลง INTO One บนโรลเลอร์บอร์ดอีกด้วยนะคะ แคปชั่นว่าแบบเงียบๆแต่หล่องี้ คือหล่อจริงค่ะ แม่ไม่เถียง น้องน่ารักเนาะ สุดท้ายนะคะทุกคน น้อง Santa กับน้อง Mika ก็มาอัพรูปบอกว่า Santa คูณ Mika เท่ากับพวกเราบินได้นะคะ ก็คือเหมือนไม่มีอะไรเล่นอะทุกคน ถ่ายรูปแล้วก็แต่งรูปแล้วก็มาอัพนะคะ ต้องมาสักนิดอะเนาะจ้า คู่หูคู่ฮาสองคนนี้ก็คือชอบทำอะไรไม่รู้จริงๆนะ แต่ก็น่ารักนะคะทุกคน และนี่นะคะก็คือทั้งหมดที่บีบีมาอัปเดตในวันนี้นะคะ ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมบีบีจะมาอัปเดตอีกครั้งนะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ ฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบีบีด้วยนะคะ ขอบคุณล่วงหน้าค่ะ วันนี้ไปแล้วนะทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย